สวัสดีค่ะผอ.เอมอรค่ะ สำหรับโรงเรียนบ้านโนนศรีของเรานะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ มีเด็กนักเรียน หนึ่งร้อย คน เราได้จัดการเรียนการสอนในช่วงวันที่ ห้า กรกฎาคมถึง สิบแปด กรกฎาคม ในสองรูปแบบนะคะ ก็คือแบบ on hand และ on demand ส่วนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นป หก ก็ขอให้คุณครูในโรงเรียนได้รายงานนะคะสำหรับการเรียนการสอนนะคะในช่วงปิดโควิด
แสงเดือนนะคะ อันนี้เป็นคณะครูโรงเรียนบ้านโนนศรีของเราค่ะ
ผู้บริหารโรงเรียนก็สอนนะคะ โดยดิฉันได้สอนโดยใช้
มารำให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆทำตามนะคะล
YouTube ค่ะ ส่งให้ผู้ปกครูองแล้วก็ให้เด็กได้ฝึกตามนะคะ
ก
โดยเนื้อหาที่ดิฉันสอนในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ
เพลงแรกงามแสงเดือนนะคะ
ในเรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์
เด็กๆดูคุณครูโรงเรียนโนนศรีนะคะ
ความเป็นไทยค่ะ ส่วนด้านการกำกับดูแลของผู้บริหาร
และเด็กๆ
ทางโรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนและสรุปผลการดำเนินงาน ในรอบสัปดาห์ทั้งสองสัปดาห์ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ในส่วนของผู้บริหารก็ได้แนะนำคุณครูในรูปแบบการสอนแบบต่างๆ
สวัสดี
ที่ทันสมัยและก็น่าสนใจเป็นต้นว่าการใช้แอปพลิเคชัน
เกี่ยวกับผลไม้และพืชผักนะคะมาดูกันเลยว่า
TikTok
คุณครูจะเอาคำศัพท์คำไหนมาให้นักเรียน
แล้วก็การจัดการเรียนการสอน
ได้
ด้วย YouTube นะคะ
ทบ
ก็มีการให้ขวัญและกำลังใจคุณครู ให้ขวัญและกำลังใจผู้ปกครองและนักเรียนด้วยค่ะ ส่วนนวัตกรรมการเรียนการสอนของคุณครูที่ดิฉันประทับใจก็ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นในเรื่องของคลิปการสอน และกิจกรรมท้ายคลิป
นิทานก็จบไปแล้วนะคะ
อย่างที่สองนะคะก็คือคลิปวิดีโอ
ขอบคุณนะคะสำหรับผู้เล่ากิตติ
ภาพถ่ายกิจกรรมของเด็กนักเรียนที่ผู้ปกครองส่งมาให้ค่ะ
แปด เก้า
อ่าถูกต้องเขียน
ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เห็นแล้วก็เกิดความประทับใจนะคะสำหรับโรงเรียนบ้านโนนศรีของเราอุปสรรค หลักๆก็คือในเรื่องของอินเทอร์เน็ต แล้วก็โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งคุณครูได้รายงานไปแล้วนี่คือเป็นอุปสรรคใหญ่ของโรงเรียนเราเลย อุปสรรคอย่างที่สองก็คือในเรื่องของการอยู่อาศัย โรงเรียนเราเป็นชุมชนที่อยู่กระจัดกระจายตามทุ่งนาตามภูเขา ริมแม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งมันยากต่อการที่จะเข้าถึงไม่ได้อยู่เป็นกระจุกเป็นหมู่บ้านเหมือนชุมชนอื่นๆนะคะ นี่คือปัญหาและอุปสรรคใหญ่เลย โอกาสก็คือเราได้ค้นพบว่านักเรียนได้มีโอกาสฝึกทักษะชีวิตในช่วงปิดเรียนสองสัปดาห์นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้ว ถ้าไม่เกิดสถานการณ์โควิด เดือนกรกฎานี้ก็จะเป็นเดือนที่เด็กนักเรียนมาโรงเรียน แต่ผู้ปกครองทำนาซึ่งเป็นฤดูฝน ไม่ได้ช่วยงานผู้ปกครองนะคะ พอ ปิดเรียนอย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่ทางโรงเรียนได้ค้นพบว่ามีเด็กนักเรียนเราหลายคนที่มีทักษะชีวิตดีมากเลย เด็กนักเรียนป หก สามารถไถนา โดยใช้รถไถนา คาดนา แล้วก็หลายคนนะคะป หนึ่ง ป สอง ก็สามารถดำนาช่วยผู้ปกครองได้ด้วย นอกจากนี้นักเรียนเราก็ได้ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้าน ล้างถ้วยล้างจานนะคะ รวมทั้งเลี้ยงน้องด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ และที่ดิฉันประทับใจมากกว่านั้นก็คือว่ามีนักเรียนเราบางส่วนนะคะ ได้ช่วยผู้ปกครองหารายได้ เช่นการไปเก็บหอย หอยสดๆมาขายกิโลละยี่สิบบาท แล้วก็ถ้านำมาต้มแล้วก็แกะขายก็จะกิโลละหนึ่งร้อยบาท บางคนก็เก็บผักบุ้งช่วยผู้ปกครองไปขายที่ตลาด บางคนก็เก็บเห็ดนะคะ เพื่อให้เกิดรายได้ ถ้าจะถามว่าประสบความสำเร็จไหม บรรลุเป้าไหม ก็ถ้าการศึกษาไทยมีการเปรียบเทียบโดยใช้ผลสัมฤทธิ์ก็คืออาข้อสอบ โรงเรียนเราก็สู้ไม่ได้ แต่ถ้าเรามองถึง Individual Difference ความแตกต่างระหว่างบุคคล ทักษะชีวิต Life Skill ดิฉันมองว่าเด็กของดิฉันผ่านในระดับสูงนะคะ